พี่อยากถามประวัติของนาราก่อนว่าเราเกิดมาที่ไหนอะไรยังไงเป็นคนที่ไหนยังไง
หนูว่าทำงานเองตั้งแต่อายุมหนึ่งมสองขายของแคตตาล็อกอะไรกันทำหามาหากินไปหนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยได้กินไม่เคยได้ใช้ไม่เคยได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นเขาเลย ทีเนี้ยพ่อหนูเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยนอกจากจะกินเหล้าแล้วก็ซื้อผู้หญิงกินแม่หนูจะโดนซ้อมทุกวันเขาก็เป็น feel ที่แบบว่าเมามาก็คือจะมาทำร้ายแม่แต่แม่หนูก็คือทนมาตลอดหมอถ้าสมมติแบบพ่อกลับมาเนี่ยเป็นเหมือนเดิมได้ไหมพ่อได้แต่ถ้าจะกินเหล้าอีกจะตายเลยนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยไปพลาดมีคดีได้ไง
เฮ้ยเรื่องนี้ไม่เคยได้มานั่งเปิดใจคุยกับใครเลยนะ คือเหมือนเงินที่เราขายไฟเบอร์เนี่ยเราเอากำไรตรงเนี้ยไปใช้จนหมดแล้วกูซื้อนี่ดีกว่าห้าแสนเลื่อนดูกระเป๋า
อืม ครับ
Hermès ซื้อมาทียี่สิบใบอะไรอย่างไม่มีเงินมาคืนกล่องสุ่มมันเลยกลายเป็นงูกินหางขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตัน
อืม อ่า
ที่หนูทำไว้ความผิดพลาดของหนูเองมันกลายเป็นผลกระทบใหญ่ในชีวิตหนูเลยอยากจะขอโทษตอนนี้เลยแบบว่าคือถ้าหนูย้อนกลับไปหนูจะไม่ทำ
ครับ อืม